ครับสำหรับหมู่ 10 เกาะสีดา กองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยคณะกรรมการทุกคน คัดเลือกมาจากสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน พวกเราก็เริ่มต้นกันมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นจนถึงปัจจุบันนี้และคณะกรรมการทุกคนทำกันด้วยความจริงใจโปร่งใสอยู่เสมอจนทำให้หมู่ 10 บ้านเกาะสีดานั้น ขับเคลื่อนกองทุนแม่ไปด้วยได้ดีเสมอมา ครับคือการป้องกันยาเสพติดหรือกองทุนแม่ของแผ่นดินนี้ เราก็คือคณะกรรมการดูแลครัวเรือนใช่ไหมครับ เช่น ครัวเรือนนี้มีผู้ต้องสงสัย เราก็เข้าไปพูดไปคุยกับพ่อแม่ของเขา และก็เรียกมาประชุมที่หมู่บ้านนี้เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ในเมื่อแก้ไขยาเสพติดเสร็จแล้วบุคคลเหล่านั้นเขาก็เข้าร่วมกับหมู่บ้านครับเช่นเข้ามาการพัฒนาบ้างร่วมประชุมบ้างจนปัจจุบันนี้เขามีหน้าที่การงานเรียบร้อยแล้วครับ เรามีวิทยากรครับคือท่านอดีตผู้ใหญ่ชูเชิดบุญเล่าแกไปบรรยายเรื่องยาเสพติดจนโด่งดังไปทั่วครับเช่นมะเดื่อทองมั่ง หรือจะเป็นสวนขนุนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาขอตัวท่านผู้ใหญ่ชูเชิดบุญเล่าไปเป็นวิทยากรให้ครับ โดยการสนับสนุนของหมู่ 10 เกาะสีดานี่แหละครับ กิจกรรมของการเล่นละครนะครับ <coughs> ครับก็เรานึกสะท้อนได้ครับว่า ผมก็ปรึกษากับท่านผู้ใหญ่รัฐพงศ์บุญเล่า ว่าเราเอาอีเรื่องจริงนี่มาเล่นกันได้ไหมอันนี้ท่านผู้ว่าแกก็ชอบใจใหญ่เลย ครับสำหรับละครเรื่องนี้ก็สะท้อนถึงชีวิต พิษภัยของยาเสพติดมันร้ายแรงแค่ไหน จนข้างนอกคณะกรรมการเขามาดูเขาก็ออกไปพูดกันว่า ยาเสพติดนี้มันหนักหนาสำหรับครอบครัว หรือในชุมชนในหมู่บ้านของเรา ว่ามันมีปัญหาแค่ไหนแก้ไขก็ไม่ได้ไม่ว่าหน่วยงานอะไรก็แก้ไขไม่ได้สำหรับยาเสพติด จนหมู่ 10ได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินนี่แหละครับ
สำหรับกองทุนแม่บ้านเกาะสีดานั้น จากการขับเคลื่อนและพัฒนาแผนงานต่อนั้น เรามีการประชุมกันทุกเดือน และมีการรับรองครัวเรือนกันทุกเดือน เพื่อได้ทราบเหตุผลว่าในครัวเรือนที่คณะกรรมการดูแลนั้นมีปัญหาหรือไม่ ถ้าไม่มีก็เราก็จะยกมือทำประชาคมกันการรับรองครัวเรือน สำหรับการพัฒนาแผนงานของกองทุนแม่เกาะสีดานั้น การพัฒนาเราพัฒนาต่อเนื่องส่งเสริมด้านกีฬา ด้านกิจกรรม อย่างเครื่องจักสาน เราก็ฝึกอาชีพ เรื่องทำขนมเราก็สามารถเอาทุนของกองทุนแม่บ้านเกาะสีดาเนี่ยไปฝึกนักเรียนโรงเรียนบ้านสีดางาม ปัญหาที่เกิดจาก การป้องกัน แต่บ้านเกาะสีดานั้นเรายึดแนวทาง5รั้ว รั้วแรกคือรั้วครอบครัว ถ้าครอบครัวมีความอุ่นปัญหานั้นจะไม่เกิด รั้วที่2รั้วสังคมทำยังไง สังคม อยู่ได้ แต่ ต้องอยู่ไปในสังคมที่ดี รั้วที่3รั้วโรงเรียน ตรงนี้ก็ผมเป็นวิทยากรผมก็จะไปปลูกฝังตลอดให้ผอ.ทุกโรงเรียนก็จะมาเชิญผม ไปช่วยสรุปบรรยายจากผลพิษยาเสพติด รั้วชายแดน ปัญหาที่เกิดขึ้นหนักจริงๆรั้วชายแดน คนนำไปสู่คน แต่เราจะสกัดกั้นยังไง เราก็อาศัยพลังชุมชนแข็งชุมชนเข้มแข็งของชาวบ้านนี่แหละ เราจะจัดตั้งคณะกรรมการนี้ที่ผมบอกได้ดูแลคณะกรรมการ คนหนึ่งดูแล3คนเรือน ถ้าเราจะไปดูแลมากเนี่ย ปัญหามันเกิด เรามีการทำ MOU กับทุกฝ่ายของงานหน่วยงานราชการ ขอให้ชุมชนดูแลชุมชนก่อน ขอเอาลูกหลานเรากลับมา เราต้องอย่าประปะละเลยเขาต้องดูแลเขาติดตามเขาดึงเข้ามามาร่วมเป็นให้มีกิจกรรมกับหมู่บ้าน ทีนี้เมื่อมีบทบาทหน้าที่ ตัวเองก็ไม่กล้ากลับไปแล้วไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวแล้ว บ้านเกาะสีดานั้นได้เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ก็จากการดำเนินงานนั้น จากการส่งเสริมเยาวชนเราด้วยการเครื่องหัตถกรรม เครื่องจักสานจากการมะพร้าววัตถุดิบที่ในชุมชนเรามีสำหรับกองทุนแม่บ้านเกาะสีดานั้นได้รับเงินพระราชทานฝันถุงจากสมเด็จพระบรมราชินีเมื่อปี 2547 เมื่อรับ 8,000 แล้วเราจะทำยังไงให้ต่อยอด เราก็มีการประชุมประจำเดือนเนี่ยครับ แล้วก็มีการหยอดตู้มากน้อยไม่รู้คนที่ประชุมก็สะสมกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เราภูมิใจมาก เมื่อ เราเอาตัวเราไปต่อยอดได้สำเร็จ ปัจจุบันที่เด็ก เติบโตและมีอาชีพ นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจ กองทุนแม่เกาะสีดาภูมิใจมากครับผม
จุดเด่นของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเกาะสีดา จะเห็นได้ว่าอยู่ที่กระบวนการคิดกระบวนการปฏิบัตินะคะ แล้วก็เขาทำจริงปฏิบัติจริง ในสิ่งที่เขาได้ดำเนินการมานะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือเขาพยายามที่จะ แก้ปัญหานะคะ คนของเขาก่อน และคนที่รับฟังความคิดเห็นและพร้อมที่จะปฏิบัติตาม อย่างเช่น คณะกรรมการเขาจะแบ่งการดูแลของเขาไม่เกิน3ครอบครัวนะคะถ้าเกิดเหตุใดนะคะหรือลูกหลานเขาเข้าไปติดหรือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ หมู่บ้านนี้จะทำ MOU กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสถานีตำรวจภูธรอำเภอทับสแกนะคะที่เขาทำ MOU กันว่าถ้าลูกหลานของเขาในบ้านเกาะสีดาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะเขาขอดูแลก่อนขอเวลาให้เขาทำถ้าเขาทำไม่ได้คุณค่อยเข้ามาดูแลแล้วก็รับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามค่ะอันนี้คือจุดเด่นแล้วก็สิ่งที่เข้มแข็งที่สุดของบ้านเกาะสีดาค่ะ
สำหรับปัญหายาเสพติดนะครับเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญของ อำเภอทับสแกรวมถึงพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเมื่อเราประสบปัญหาก็มี แนวทางในการแก้ไขนะครับแก้ไขเยียวยาหลายแบบ หนึ่งในกลไกที่มีประสิทธิภาพครับก็คือกองทุนแม่ของแผ่นดินเพราะเป็นการ น้อมนำ เอาสถาบันที่พวกเราจงรักภักดีก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้พระราชทาน กองทุนนี้นะครับให้กับพี่น้องกองทุนนี้ ก่อกำเนิดขึ้นมาก็มีหลายแห่งนะครับที่เป็นได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่สำหรับบ้านเกาะสีดา ของอำเภอทับสแกก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเราเพราะว่ามีการขับเคลื่อนงานที่ได้ผลสำเร็จเป็นรูปธรรมมีการป้องกันนะครับไม่ให้น้องๆเด็กและเยาวชนเข้ามาข้องเกี่ยวกับยาเสพติด นำผู้ป่วยนะมาบำบัดรักษาถ้าเป็นหนักก็เข้าสู่สถานพยาบาลถ้าเป็นน้อยนะครับ ผู้คนนะก็เป็นเหมือนหมอนะครับคนที่อยู่ในชุมชนก็เป็นเหมือนหมอช่วยกันดูแลเอาใจใส่ ไม่ใช่เฉพาะการแก้ไขเรื่องยาอย่างเดียวก็ดูแลเรื่องอาชีพที่อยู่อาศัยสวัสดิการสวัสดิภาพต่างๆของกลุ่มเป้าหมายเราที่ไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็สร้างเสริมอาชีพนะครับเปลี่ยนสังคมนะแทนที่ให้เขาอยู่กับคนกลุ่มเดิมก็มีการสร้างอาชีพให้เขา คิดถึงความเป็นอยู่คิดถึงอนาคตคิดให้กว้างขึ้นแต่ทั้งนี้ก็เป็นความท้าทายของเราว่าเราจะทำยังไงให้หมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จแบบนี้มีมากขึ้นนะครับมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้ปัญหายาเสพติดของเรา ลดความรุนแรงลงอย่างเห็นได้เป็นรูปธรรมและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ